Panteno Lip ที่เขาร่ำลือกันว่าเป็น dupe ของ Laneige Lip Sleeping Mask สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวลิปมันที่เขาร่ำลือกันว่าสามารถใช้ทดแทน Laneige Lip Sleeping Mask ได้ค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย และลิปตัวนั้นนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองจ้า มีชื่อว่า Panteno Lip นะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ชื่อเต็มไว้ให้รวมถึงปริมาณแล้วก็ราคาด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนประกอบที่เป็นแพนทีนอลนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจุดเด่นแล้วก็ช่วยเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ สมานแผลแล้วก็ลดปัญหาเรื่องการแห้งแตกตกร่อง แล้วก็เติมเต็มให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ บริเวณริมฝีปากรวมถึงเขาร่ำลือกันว่าสามารถช่วยแก้อาการปากคล้ำได้นะคะ เขามีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันรุ่นนี้นะคะ สีแดงจะเป็นรุ่นที่ไม่มีสีคือทากับริมฝีปากเนี่ยจะไม่ทำให้เปลี่ยนสีนะคะ กับอีกหนึ่งรุ่นเป็นหลอดสีฟ้าอันนั้นเนี่ยใช้ตอนกลางวันเพื่อช่วยให้ปากนะคะ มีความอวบอิ่มอมชมพูดูมีสุขภาพดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อของผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ เขาจะบอกว่าเขาบอกว่าเป็นลักษณะที่เป็นบาล์มสำหรับพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าคล้ายๆกับการใช้พวกโลชั่นนะคะ หรือครีมนะคะ เคลือบไปบริเวณริมฝีปากนะคะ ก็สามารถจะช่วยในเรื่องของการปกป้องการสูญเสียความชุ่มชื้นได้ประมาณหนึ่ง แล้วพี่รู้สึกว่าพอทาไปนะคล้ายๆกับการแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับของ Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ จะมีความเป็น น้ำๆแล้วก็เหลวๆมากกว่านะ ถึงแม้จะเป็นนะลักษณะในเรื่องของการบำรุงริมฝีปากคล้ายๆกันนะคะสำหรับส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวของพี่ก่อนในเรื่องของ texture นะคะหรือเนื้อผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการลงที่ริมฝีปากเนี่ยพี่รู้สึกว่าอย่างไรแล้วนะคะของ Laneige ก็มีความเข้มข้นมากกว่านะคะ คือทาลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเพียงการเคลือบเท่านั้น แต่เขายังช่วยเข้าไปเติมเต็มร่องลึกแล้วก็ผลักนะคะความชุ่มชื้นเข้าสู่ริมฝีปากได้ดีมากกว่า มาเปรียบเทียบข้อที่สองนะคะในเรื่องของกลิ่นกันบ้างก็ต้องบอกว่าข้อข้อดีของอันนี้ของทั้งสองแบบเลยก็คือว่ากลิ่นไม่ได้รุนแรงนะพี่ชอบลิปมันที่ไม่ได้กลิ่นแรงมากแล้วก็ไม่ได้เน้นความเย็นอะไรก็คือเน้นในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะก็ให้เท่ากันในเรื่องของกลิ่น อันที่สามในเรื่องของราคาโอเคของ Laneige อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือด้วยความที่เขาเป็นหลอดเนี่ยทำให้ค่อนข้างนะคะปัญหาในเรื่องของการปนเปื้อนเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยก็จะน้อยกว่าเพราะว่าพอเราบีบใช้เสร็จปุ๊บนะคะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนี่ยใช้ครั้งต่อไปโอกาสที่เชื้อโรคหรือการปนเปื้อนนี่ก็จะน้อยกว่าในขณะที่ของ Laneige นะคะ ในเรื่องของการพกออกไปข้างนอกเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะสามารถใช้ได้ก่อนนอนได้แต่ว่าถ้าพกไปเนี่ยเราก็จะต้องหาคัตเติ้ลบัดที่มีความสะอาดเนี่ยมาปาดแล้วก็นะคะทาบริเวณฝีปากเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างไม่สะดวกในการพกพาไปใช้นอกบ้าน ส่วนในเรื่องนะคะคุณสมบัติในเรื่องของการลดความหมองคล้ำของบริเวณริมฝีปากเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ยังไม่สามารถค้นพบลิปมันใดๆบนโลกใบนี้ที่สามารถช่วยลดปัญหาเรื่องปากคล้ำของพี่ได้นะอย่างมากก็อาจจะจางลงนิดนึงแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหจากสีอมแบบคล้ำม่วงๆกลายเป็นสีปากอมชมพูดูมีสุขภาพดีพี่คิดว่าทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าให้คะแนนเท่ากันคือยังไม่ได้เห็นผลความแตกต่างในเรื่องของการลดปัญหาเรื่องปากคล้ำ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไรแล้ว Laneige Lip Sleeping Mask ก็ยังดูแลแก้ปัญหานะคะ ริมฝีปากของพี่ที่มีปัญหาเรื่องความแห้งแล้วก็แตกได้ดีมากกว่าโดยเฉพาะการนะคะโบกไปบริเวณริมฝีปากก่อนนอนเนี่ยจะช่วยให้ตื่นมาเนี่ยอย่างน้อยปากก็มีอาการแห้งได้น้อยลงในขณะที่ตัว Panteno เนี่ยก็จะเหมาะกับใช้เติมระหว่างวันพกไปตอนกลางวันมากกว่า แต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการสามารถมาสก์นะคะหรือว่าโบกก่อนนอนแล้วตื่นมาทำให้ปากนุ่มขนาดนั้นนะคะ อย่างไรแล้วนะ ก็ไม่สามารถเป็น dupe หรือทดแทน Laneige Lip Sleeping Mask ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการมารีวิวแล้วก็แนะนำนะคะในเรื่องของการใช้ Lip Sleeping Mask ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยก็ลองไปหาทดลองใช้ได้ถ้าใครใช้นะคะ แล้วได้ผลอย่างไรก็สามารถนะคะมารีวิวใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรง แล้วถ้าใครอยากพี่รีวิวสกินแคร์น้ำหอม หรือเครื่องสำอางอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ Nana ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ